ทำอะไรกันอยู่บ้างครับ สวัสดีครับ ผมแอนดี้เขมพิมุกครับ มาแล้วกับ HomeBuyersGuide ทำเลไหนเด่นโครงการไหนดีแอนดี้จัดให้แน่นอนครับ คลิปนี้ขอบอกเลยว่าพิเศษ Exclusive ครับ ให้กับเพื่อนๆ แฟนเพจของผมทุกๆ คนครับ ที่ inbox เข้ามาบอกว่าอยากมีบ้าน แต่งบมีแค่ 2 ล้าน ขออยู่แถวโซนของบางใหญ่ได้ไหมครับ คุณพี่ครับ ขอมาขนาดนี้เอาแบบใกล้เซ็นทรัลเวสเกตไหมจัดให้เลยครับ วันนี้ผมนัดน้องสาวไว้ชื่อว่าน้องปูเป้เขาบอกว่าเขามีอยู่โครงการหนึ่งครับ คุณบอกมีงบ 2 ล้าน แต่นี่ไม่ถึงครับ แต่ได้เป็นทาวน์เฮาส์หนึ่งหลังไปเลยมีพื้นที่มีที่จอดรถ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำพอไหมครับ ถ้าพอแล้วจะไปรออยู่ใหญ่ก็ไปสิครับ ไปสิครับ ไปสิครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีน้องปูเป้ของพี่
สวัสดีค่ะพี่แอนดี้ค่ะก่อนอื่นเลย้ต้องขอต้อนรับนะคะพี่แอนดี้แล้วก็คุณผู้ชมนะคะ
โอ
เข้าสู่โครงการ BTN Residence 2 ค่ะ สวัสดีอีกรอบค่ะ
นี่ไง นี่น้องสาวเลยนะครับ คือแกเป็นกูรูนะฮะในการที่ชอบ survey บ้าน
ใช่แล้วค่ะ
มีแฟนเพจเนี่ยเขา inbox เข้ามาเขาบอกว่า
ค่ะ
เขาอยาก มีบ้านอยู่ใกล้ๆเซ็นทรัลเวสเกต
อ๋อ ง่ายเลยค่ะโจทย์นี้
ซึ่งแน่นอนก็ต้องอยู่แถวนี้บางใหญ่ถูกไหม
ถูกต้องค่ะ
แต่มีงบเพียงแค่ 2 ล้านบาท
อันนั้นไม่ใช่ปัญหาค่ะพี่แอนดี้
เป็นไงล่ะปูเป้ผมรู้
เพราะว่าวันนี้จะมาแนะนำโครงการของเราให้ค่ะสำหรับ
อ่ะ
BTN Residence 2 ค่ะ
นี่ไง
ต้องบอกว่าเดินทางง่ายมากๆนะคะ ติดกับรถไฟฟ้าสายสีม่วงแค่ 2 สถานีสถานีคลองบางไผ่แล้วก็สถานีบางพลูค่ะพี่แอนดี้
ครับ เยี่ยมเลย
นอกจากนี้พี่แอนดี้มีรถไหมคะ
พี่แอนดี้เหรอคะตอนนี้รถหลุด
ค่ะ เออแฮ่
<coughs> ไม่ได้จ่ายมา3 เดือน <laughs> ไม่ใช่มีครับผม
อ๋อ ถ้าพี่แอนดี้มีรถ สามารถเดินทางถนนได้ทั้งสองสายเลยค่ะ
อะไรบ้าง
กาญจนาภิเษกก็ได้ บางกรวยไทรน้อยก็ได้ค่ะพี่แอนดี้
เห็นไหมล่ะครับง่ายดายขนาดนี้
ใช่ แล้วก็ที่สำคัญเมื่อกี้บอกว่าชอบเซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกตใช่ไหมคะ
ครับ มากๆ
โครงการของเราค่ะ ติดกับเซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกตบิ๊กซีบางใหญ่ โรงพยาบาลเกษมราษฎร์รัตนาธิเบศร์เอาโรงเรียนก็มี
โรงเรียนก็มีด้วย
ใช่ค่ะ อนุบาล มัธยม มหาลัยมีหมดเลยค่ะพี่แอนดี้
โอ้โหสุดยอด
ละแวกแค่ประมาณไม่เกิน 5 กิโลประมาณนี้เองค่ะ
โอ้ยโอเคนะคุณผู้ชมครับผมว่าน่าจะเหมาะมากๆเลยทีเดียวคราวนี้กลับเข้ามาดีกว่ากับ
ค่ะ
BTN Residence 2 แน่นอนครับคำว่า 2 ก็คือโครงการที่ 2 แล้ว
ใช่แล้วค่ะพี่แอนดี้
นะครับที่นี่เป็นยังไงครับคอนเซปต์แตกต่างไงจาก 1
คือมี 2 ล้านก็สามารถได้บ้านหลังใหญ่ ๆ ได้นะคะ แล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะแยะมากมายเลย แล้วก็โครงการของเราค่ะ ต้องบอกว่ามีพื้นที่ใช้สอยภายในโครงการคือ 20 กว่าไร่ค่ะพี่แอนดี้
20 กว่าไร่เลยเหรอ
ถูกต้องแล้วก็เป็นทาวน์เฮาส์มีขนาด
โห
238 ยูนิตค่ะ ด้านหลังนี้นะคะคือหน้ากว้าง 5.4 เมตรค่ะ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำแล้วก็ 1 ที่จอดรถในร่มค่ะพี่แอนดี้
โอ้โหนี่ดูข้างนอกเหมือนเป็นเล็กพริกขี้หนูนะแต่ข้างในนี่ใหญ่เหมือนกันนะ
ต้องบอกใช่แล้วค่ะ
3 ห้องนอน
2 ห้องน้ำ 1 ที่จอดรถค่ะ
2 ห้องน้ำ อยากเห็นกับตา คุณครับใครที่ขอเข้ามาไปดูพร้อมกันครับ
ไปค่ะ
เชิญครับ นี่เลย
ด้านหน้าเราจะมีสวนด้วยนะคะพี่แอนดี้ใช
นี่ ย่อมๆน่ารั่กอันนี้คือจะเป็นบ้านตัวอย่างที่อยู่โซนหัวมุม
ถูกต้องค่ะสามารถปลูกต้นไม้ร่มรื่นได้ตามสบายเลยค่ะมาค่ะ
นะครับ ดีเลยครับมา
เดี๋ยวจะพาไปข้างในดีกว่าค่ะพี่แอนดี้
ไปกันเลยครับ
มาเลยค่ะ
อ้าว
โอ้เข้ามาข้างในเลยค่ะพี่แอนดี้
ไหนดูซิปูเป้
เป็นยังไงบ้างคะเข้ามาแล้ว
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนเฮ้ย
แปลกใจอะไรคะ
โห ไม่คือดูจากข้างนอกแล้วพี่เข้าใจว่าถ้างบไม่ถึง2 ล้านอ่ะ
ค่ะ
มันก็คงจะแบบ very very minimal
ค่ะ
แต่นี่เข้ามาแล้วพี่ครับ ข้างในใหญ่มากเฮ้ย
ไม่แปลกใจเลยพี่ดีคะแต่บ้านหลังนี้นะคะ เป็นพื้นที่หัวมุมค่ะ มีพื้นที่ 24 ตารางวาค่ะพี่ดี
โอ้แล้วใช้สอยล่ะ
ใช้สอย 105 ตารางเมตรค่ะ
ไม่เล็กคุณผู้ชมตายแล้วนี่
ถูกต้อง ต้องบอกว่า
มองจากภายนอกผมไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้นะเนี่ย
ใช่ค่ะ ฟังก์ชันก็คือ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำแล้วก็ 1 ที่จอดรถด้วย
และที่สำคัญคือกระจกนี่แหละสำคัญมาก
นี่พี่ที่สังเกตไหมคะว่าประตูนะคะ จะเป็นบานเลื่อนทั้งสองฝั่งเลยเอาลองเลื่อนดูค่ะถูกต้องก็คือสะดวกสบายมากแล้วก็ที่สำคัญหน้าต่างของเราค่ะ
อ๋อเปิดได้สองฝั่งเลย ดีดีดีน่ารัก
เป็นบานเลื่อนเหมือนกัน อันนี้แดดแรงมากเลยนะ แต่ร้อนไหมคะ
ครับ ไม่ร้อนเลย
เพราะว่าเราใช้ในส่วนของกระจกเขียวตัดแสงค่ะพี่ดีค่ะ
เลิศมากเลยคุณผู้ชมครับ
ต้องบอกว่าการความร้อนข้างนอกได้ดีมากๆ
แล้ว floor to ceiling ล่ะ
อันนี้ความสูงตั้งแต่พื้นถึงฝ้าเลย 2.6 เมตรค่ะพี่ดี
โอ้โห
เราเลยรู้สึกว่าค่อนข้างใหญ่กว้างขวางแล้วก็โล่งโปร่งสบาย กระเบื้องเราใช้เป็นกระเบื้องแกรนิโต้ค่ะพี่ดี
แกนิโต้
ขนาด 60 คูณ 60 ทั้งชั้นล่างแล้วก็ชั้นบนเลยนอกจากนี้นี่ค่ะ
ค่ะ อ่ะ
ด้านบนจะเป็นในส่วนของไฟดาวไลท์ LED
อันนี้คือมากับตัวบ้าน
ถูกต้องคือมีให้ทุกหลังค่ะพี่ดี
งั้นเดี๋ยวเรามาซอกแซกกันดีกว่า
ค่ะ โทรค่ะได
อ้าว้ มาที่แรกของบ้านแน่นอนครับสำคัญที่สุดคือ living room
มาค่ะพี่แอนดี้ลองนั่งก่อนค่ะ
นี่ขออนุญาตนะน้องนี่เลยโอ้โห
สบายไหมคะ
สุดยอดนะฮะง่าย
ต้องบอกว่าทีวีคือระยะกำลังพอดีเลยค่ะพี่ดีค่ะ
ๆครับ
อันนี้คือเรา
ดี
built-in มาแล้วเรียบร้อย
คือความกว้างของตัวโซนของ
ค่ะ
living เนี่ย
ค่ะ
ผมว่ากำลังพอดีนะ
ถูกต้อง
และโซฟาเนี่ยคือคุณจะไปหาที่อีเกแถวเนี้ย
ได้เลยค่ะ
ลงล็อกเลยพอดี
เพราะว่าอยู่ใกล้กันด้วย
ถูกต้องแล้วก็รวมไปถึงเนี่ยโต๊ะ
ใช่ ค่ะ
นะโต๊ะวางจะวางอะไรก็ได้ตรงนี้นะสบายๆคุณก็ยังมีพื้นที่ในการเดิน
ค่ะ ใช่
ระหว่างง่ายๆเลยสบาย
ค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะพาพี่ดีมาที่โต๊ะกินข้าวกันบ้างดีกว่า
เชิญเลยครับผม
รู้สึกว่าบ้านแคบไหมคะ หากมีโต๊ะกินข้าวใหญ่ขนาดนี้
ก็อย่างที่บอกไปดูจากด้านนอกผมคิดว่ามันต้องมินิมอลมากๆกับงบที่ไม่ถึง2
ค่ะ
ล้านแต่นี่เข้ามานี่เกินคุ้มเลยนะฮะ
ค่ะ ใช่ อันนี้คือกำลังพอดีกับครอบครัวหนึ่งนะคะ
อ่ะ
พ่อแม่แล้วก็ลูกอีก2คนก็ได้
นี่เลยนะฮะ
นั่งกินข้าวมุมนี้กัน
น่ารักมากแล้วข้างนอกนะถ้าคุณทำสวนสวยๆนะโอ้
ค่ะ จะเป็นกระจกบานเลื่อนเหมือนกันเลยค่ะพี่ดีป้องกันแสงได้
เลิศเลย
ถ้าเกิดร้อนๆก็ดึงม่านออกมาได้ แต่บอกว่าไม่มีความร้อนแน่นอน เพราะว่าเราเป็นกระจกเขียวตัดแสงค่ะ
นะ เยี่ยมเลยทีเดียวครับอ่ะตัดเข้ามาตรงนี้
ค่ะ
เอาจริงนั่งได้มากกว่านี้อันนี้ขึ้นแล้วแต่คุณเลย
ต่อไปอีกได้ค่ะ
ได้ มาถึงตรงนี้ครับ ตรงนี้คือเรา
ค่ะ
built-in ให้ดูเนาะ
ถูกต้องค่ะ
นะครับ สวยงามอ่ะ สวยจริงๆเลย
ใช่
น่ารักอ่ะ มินิมอลดีอ่ะ
จะวางกรอบรูปก็ได้อะไรก็ได้ค่ะพี่ดีค่ะ อันนี้ก็เป็นกระจกบานเลื่อนเหมือนกันนะ
อันนี้คือให้เป็นอย่างนี้ของตัวบ้านอ๋อ
ให้เหมือนกันใช่มีทุกหลังค่ะพี่ดีค่ะ
อันนี้มองออกไปนี่ก็เป็นสวนหลังบ้านเล็กๆ
ใช่ค่ะอาจจะทำเป็นโซนซักล้างตรงนี้ก็ได้ หรืออาจจะแบบว่าแม่บ้านเนาะตกแต่ง
เดี๋ยวเราไปดู
ดอกไม้ได้ค่ะ ไปเลยค่ะ
มาเลย
เดี๋ยวพาพี่ดีไปดูด้านหลังกันบ้าง
ไหน ดูซิ
มาที่ครัวหลังบ้านกันบ้างค่ะพี่ดี
ก็ดีนะผมว่า sizing ของครัวที่อยู่ด้านหลังบ้านตรงนี้ก็กำลังพอดี
ค่ะ ใช่พื้นที่ประมาณ 2 เมตรค่ะพี่ดีค่ะ สามารถต่อเป็นครัวไทยก็ได้ แล้วก็แบ่งครึ่งเป็นโซนซักล้างก็ได้นะคะพี่ดีด้านหลังอีกครึ่งหนึ่ง
ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าลงตัวนะ
ค่ะใช่
ตรงนี้ก็เป็นส่วนของ kitchen ข้างนอกก็จะเป็นส่วนของซักล้างไป
ค่ะ ซักล้างตากผ้าไปเลย
ได้เลยสบายมากเลย
ใช่ค่ะ
แล้วชั้นหนึ่งมีห้องน้ำไหมลูก
นี่เลยค่ะพี่ดีห้องน้ำชั้นหนึ่งของเราค่ะแน่
โอ้ยน่ารักอ่ะ
ใช่จะบอกว่าอาบน้ำได้ทั้งชั้นล่างแล้วก็ชั้นบนเลยค่ะพี่ดี
เอ้ย มี shower ด้วย
ถูกต้องค่ะแล้วก็สุขภัณฑ์ของเราคือต้องบอกว่าเป็นสุขภัณฑ์ประหยัดน้ำได้มาตรฐาน
โมเกน
ใช่พี่ดีเห็นอะไรไหมคะ
นะ โอ้โหกระจกบานใหญ่มาก
ถูกต้องแล้ว
อันนี้ให้
ใช่แล้วค่ะได้หมดเลยค่ะต้องบอกว่าอันเนี้ยคุณผู้หญิงชอบมากอย่างเป้ก็ชอบแต่งตัวได้ทั้งข้างล่างข้างบน
โอ้ ไม่ และไม่ได้แค่นั้นนะมันทำให้ห้องน้ำดูกว้างขึ้นคือคุณต้องเข้าใจก่อนว่าในงบขนาดนี้
ใช่ ถูกค่ะ
ทุกอย่างมันค่อนข้างที่จะพอดิบพอดีอ่ะแต่นี่เข้ามาทำให้รู้สึกไม่อึดอัดเลยนะ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้ดีดีเก่งเก่ง
แล้วก็กระเบื้องเราจะปูตั้งแต่พื้นถึงฝ้าเลยค่ะพี่ดี
ดีดูแพง
เวลาคุณแม่บ้านจะได้แบบทำความสะอาดง่ายๆไม่หนักเกินไป
เยี่ยมเลยทีเดียว ครับผม
นี่ค่ะห้องนี้เป็นห้องใต้บันได
เหรอ
ห้องเก็บของของเราเอง้
โอ
คือข้างในจะมีไฟให้ด้วยพี่ดีกลับจากต่างประเทศยัดกระเป๋าเดินทางเข้าไปเลยค่ะ
ไม่ต้องต่างประเทศต่างจังหวัดก็พอ
ต่างจังหวัด <laughs> ไม่ไปใช่ไหมคะ
<laughs> ช่วงนี้ไม่กล้าไปไหนเลย <laughs> ไม่ไปไหนเลย
เก็บรองเท้าได้แล้วก็อุปกรณ์ทำความสะอาดได้
สัมภาระอะไรต่างๆนะครับ
ถูกต้องค่ะ
อันนี้คือประมาณนี้ของชั้นหนึ่ง
ค่ะ
เราไปชั้น 2 ดีกว่าไปมาเลยครับ
ชั้น 2 ดีกว่าไปค่ะ พี่ดีคะลืมบอกบันไดของเราค่ะอันนี้จะเป็นคอนกรีตเสริมเหล็ก
ครับ
top ด้วยไม้คอนวูดค่ะพี่ดีถูกต้องมันจะสวยงามแล้วก็แข็งแรงทนทาน
ดีครับ เยี่ยม
ที่สำคัญเลยคือกันปลวกด้วย
โอ้โหเรื่องปลวกกับบ้านนี่เป็นอะไรที่แบบ
ปวดหัวใช่ไหมคะ
นะครับ
จะบอกว่าขึ้นมาบันไดก็คือจะสวยนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นโถงบันไดของเราค่ะพี่ดีพี่ดีจะวางรูปครอบครัวตรงนี้ก็ได้ฝั่งนี้ก็ได้
แน่น โอ้
มาเลยค่ะ อันนี้คือชั้น2ของเราค่ะพี่ดีจะเป็น3ห้องนอนแล้วก็1ห้องน้ำค่ะพี่ดีค่ะ
ว โอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
เดี๋ยวพาพี่ดีมาดูห้อง master ก่อนดีกว่ามา
โอเคได้
นี่ค่ะอันนี้คือห้อง master ของเราค่ะพี่ดีเป็นยังไงบ้างคะ
น่ารักอ่ะ ผมว่ามันมินิมอลจริงๆนะคุณผู้ชมครับ
ใช่ค่ะอันนี้เตียงของเราคือรองรับได้ถึง6ฟุตเลยค่ะพี่ดี
โอ้โห
king size ก็ได้นะ
เนาะ โอ้โหสุดยอดแล้วดูบรรยากาศนี่คือความเจ๋งของการที่
อันนี้คือจะเป็นวิวสโมสรค่ะพี่ดี
โอ้โห
ต้องบอกว่าห้องอ่ะอันนี้คือเรา built-in มาแล้วแต่ว่าใครชอบตู้เสื้อผ้าใหญ่ๆสามารถใส่ได้เลย
นี่ดูสิครับโอ้โหใหญ่ไม่ใหญ่ดูสิครับ
นี่สามารถใส่ได้ของเยอะแยะมากมายหรือว่าอันนี้จะเป็นตัวเครื่องแป้งคุณผู้หญิงค่ะมีในห้องนอนเลิศมาก
โอ้โห คือผมจะบอกให้ฟังนะเอาจริงนะกับห้องนอนใหญ่ๆสูงๆเนี่ยนะ
ค่ะ
ผมชอบอย่างนี้มากกว่าเพราะเป็นคนที่
มันทำให้คลายเครียดสบาย
มัน เป็นคนขาดความอบอุ่นเข้าใจป่ะชอบแบบอะไรที่มันใกล้ชิดใกล้เอ้ย
อุ๊ยค่ะ เออ
นะข้างนอกเป็นไงฮะ
มาค่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างนอกต่อเลยอันนี้จะเป็นประตูบานเลื่อนเดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะออกมาดูระเบียงกันบ้างดีกว่า
ไหนดู โอ้โห
ยืนได้ค่ะพี่เอนดี้ชมวิวได้นี่แล้วก็สำหรับวิวบ้านหลังนี้นะคะตรงข้ามจะเป็นสโมสรสระว่ายน้ำของโครงการของเราค่ะ
คือแอนดี้จะบอกว่า ผมไม่เชื่อเลย ถ้าคุณมาแล้วอย่าเพิ่งตกใจผมไม่ได้มาหลอกคุณ งบแค่ไม่ถึง2ล้านแต่คุณมีอยู่ 2ล้านบาทใช่ไหมแฟนเพจที่ก็
ใช่
inbox เข้ามาเนี่ย
ค่ะ
คุ้มแน่นอน
ไปค่ะพี่ดีคะมาดูห้อง2กันบ้างดีกว่านี่
อุ้ยอะไรก็ดูน่ารักไปหมดเลยเนาะ
<laughs> น่ารักเนาะ
นะ ชอบอ่ะ
อันนี้ยังชอบเองเลยค่ะเรามีในส่วนของนี่หน้าต่างบานเลื่อนทุกห้องเลย
เนี่ยมันคือผมไม่รู้นะผมรู้สึกว่ามันเป็นฮวงจุ้ยที่ดีนะ
ใช่ใช่ใช่
นอนออกไปทางหน้าบ้านแสงเข้า
ค่ะ ใช่แล้ว
รับพลังงานนะฮะแล้วดู
ถูกต้องแล้วก็ built-in เพิ่มเติมได้นะคะ
นี่ดูสิครับคือไม่น่าเชื่อว่าจะสามารถ
คือเกินคาดใช่ไหม
บรรจุ
ค่ะ
เฟอร์นิเจอร์อะไรต่างๆเตียงตู้เสื้อผ้าโต๊ะเขียนหนังสือดูสิน่ารักไหมอะ
ใช่ใช่ โต๊ะ นี่อันนี้เป็นห้อง3ค่ะพี่ดีค่ะ
โอ้โหนี่น่ารักมากอ่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ ห้องนี้น่ารักนะ
น่ารักน่ารักจริงๆ
ใช่อันนี้จะเตียงสามารถได้ประมาณ3 ฟุตครึ่ง
ห้องนี้กับห้องนอนที่2ก็
พอๆกันเลยค่ะ
ใกล้ๆเคียงกัน
ใช่ใช่ถูกต้อง
นะครับก็มีตู้เสื้อผ้าดูสิใหญ่ไม่ใหญ่ดูโอ้โห
ค่ะ นี่ built-in เพิ่มได้
นะ ดีเลยอ่ะอันนี้ก็จะเป็นเด็กชายที่โตขึ้นมาหน่อย
ถูกต้องค่ะ
อันนั้นก็เด็กเด็กแบบประมาณ 3-4 ขวบ 2 ขวบอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ด้านนี้สามารถวางเป็นโต๊ะเขียนหนังสือโต๊ะคอมเพิ่มเติมได้นะคะพี่ดี
ได้ ใส่ทีวีตรงนี้ให้ลูกยังได้เลย
เจาะผนังไปเลย
สบายมากโอ้
ถูกต้องค่ะ
เยี่ยมเลย
พี่ดีเห็นไหมคะว่าเราจะมีหน้าต่างทุกห้องเลยนะ
นี่แหละข้อดีเลยนะการที่มีแบบหน้าต่างเยอะๆในบ้านเนี่ย
ใช่ค่ะ
มันทำให้แบบบ้านดูแบบไม่
โล่งรับแสง
อึดอัด เออดีดีโอเคแล้วก็มีห้องน้ำหนึ่งห้องน้ำ
ไปค่ะ ถูกต้องเดี๋ยวไปดูห้องน้ำดีกว่า
แชร์กัน แชร์กันหมดเลย
ใช่ค่ะพี่ดีไปค่ะ
โอเค
มีห้องนอนแล้วก็มาห้องน้ำบ้างดีกว่าค่ะพี่ดีค่ะ
ขออนุญาตนะโอ้ยมีกระจกบานใหญ่แล้ว
ต้องบอกว่ามีกระจกถูกต้องค่ะทางชั้นล่างแล้วก็ชั้นบนเลย
เฮ้ยโอเคห้องน้ำไม่ได้เล็กอย่างที่คิด
ใช่ชั้นบนเราจะแบ่งเป็น2โซนค่ะพี่ดีโซนแห้งแล้วก็โซนเปียกแล้วก็สุขภัณฑ์ที่เราใช้ต้องบอกว่าประหยัดน้ำมาก
อ๋อฮะ เหมือนกันกับข้างล่างเลย
ถูกต้องเลยค่ะ
นี่ขนาด shower ก็มีนะฮะเขาเรียกเตรียมสายไว้แล้วให้กับ
ใช่
ติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่น
ถูกต้องค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ค่อนข้างครบอ่ะ แต่ในชีวิตจริงคุณผู้ชมครับผมต้องบอกว่าเราคงจะไม่อยู่แต่ในบ้านในทาวน์เฮาส์อย่างเดียวเพราะในโครงการเขาก็มีคลับเฮาส์อยู่ตรงนี้ด้วย
ค่ะ ถูกต้องค่ะพี่ดีด้านหลังนี้จะเป็นสระว่ายน้ำระบบน้ำเกลือเลยค่ะ
โอ้ยน่าไหว้มาก
เรามีการแบ่งเป็นสระเด็กแล้วก็สระผู้ใหญ่
สุดยอดอยากเห็นน้องสาวพี่กระโดดลงมายังเลยอะ
ได้ค่ะโดดเลยไหมคะตอนนี้
ว้ายใจเย็นๆแหมอันนี้ก็เห็นน้าจะกระโดด
พร้อมโดดมากค่ะ
ใจเย็นๆอยากให้คุณมาดูนะฮะส่วนด้านบนชั้น2ก็จะมีส่วนฟิตเนส
ค่ะ จะเป็นฟิตเนสใช่แล้วก็
โอ้ด้านล่างมี co-working space ด้วยอ่ะ
ถูกต้องค่ะก็คือสามารถมานั่งพักผ่อนได้แล้วก็ซ้ายมือจะเป็นสวนสาธารณะค่ะพี่ดีค่ะรวมๆทั้งหมดแล้วพื้นที่ประมาณ1ไร่เลย
โอ้ น่ารักมาก โอ้นี่ giveaway เลย
ถูกต้องต้องบอกว่ากว้างมาก
นะครับโอ้ อ่ะคุณผู้ชมครับผมนี่ถือว่านะฮะเป็นโครงการที่น่ารัก BTN นะครับ
ๆค่ะ
Residence 2 นะครับเป็นโครงการที่2แล้วนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
เขารู้ใจแล้ว BTN เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะกูรูในด้านบางใหญ่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าใครที่กำลังดูอยู่และรวมไปถึงแฟนเพจที่
ถูกต้อง ค่ะ
inbox เข้ามาบอกว่าอยากได้บ้านอยู่แถวนี้เนี่ยจัดให้เรียบร้อยแล้วโครงการตอนนี้สร้างเป็นไงแล้วน้อง
ค่ะ ต้องบอกว่าใกล้เสร็จ 100% แล้วค่ะพี่ดีเปิดจองเรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ระบบรักษาความปลอดภัยไม่ต้องกลัวเลยเนาะ
ไม่ต้องกลัวค่ะจะบอกว่าโครงการของเรามีรปภ.รักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะพี่ดีแล้วก็เมื่อกี้จากที่พี่ดีเข้ามาต้องบอกว่าการเข้าออกใช้เป็นระบบ
ครับ
Easy Pass ที่สำคัญค่ะถ้าพี่ดีขโมยของโดนจับนะคะเพราะว่ามีกล้องวงจรปิด
อุ้ย
32 จุดค่ะพี่ดี
โอ้โหตายแล้ว เดี๋ยวพี่คืนของแป๊บเดียว
เอาอะไรมาหรือเปล่าคะ
หยิบ500เมื่อกี้มา
อ๋ออันนี้
โอ้ยน้องสาวคนนี้นี่คุณผู้ชมครับตอนนี้ถึงเวลากันแล้วนะครับกับราคาจริงๆที่ทุกคนรอคอยครับโครงการนี้ไม่ถึง2ล้านจริงหรือไม่
ค่ะ ค่ะ จริงค่ะพี่ดี
บอกเลยครับ
เริ่มต้นแค่ 1.99 ล้านบาทเท่านั้นค่ะ ซื้อเลยไหมคะ
1.99 ไม่ถึง2ล้านจริงด้วยคุณผู้ชม
แต่ยังไม่หมดเท่านี้ค่ะยังมีของแถมอีกเยอะแยะเลยค่ะพี่ดี
อะไรยังไง
ช่วยผ่อน1 ปีนะคะแล้วก็ฟรีค่าใช้จ่ายวันโอนนอกจากนี้ของแถมถึง20 รายการค่ะ
โอ้พระจะมีอะไรบ้างเอาขอเกิน
เอาง่ายๆแอร์4 เครื่องก็คุ้มแล้วค่ะพี่ดี
ทั้งหลังเลยนะ
ถูกต้องปั๊ม
3ห้องนอนข้างล่าง living room อีกโอ้ my god
ใช่ปั๊มน้ำแท้งน้ำค่ะแล้วก็โปรโมชั่นอื่นๆอีกมากมายรวมไปถึงค่าสาธารณูปโภค2
เนี่ย
ปีด้วยนะ
โอ้ฮะฟรีส่วนกลาง
ถูกต้องค่ะ
ไปกลับบ้าน
ไปค่ะ
ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนโอ้โหคุณผู้ชมครับ
มีเอกสารมาให้เซ็นค่ะซื้อเลย
ให้ เดี๋ยวว่ากันแต่ที่แน่ๆคุณต้องรีบมานะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวนี้เลยดูเสร็จปุ๊บมาเลย หรือไม่ถ้าว่างก่อนถึง 30
ถูกต้องค่ะ
เดี๋ยวมันจะหมดซะก่อนนะครับโอ้โหวันนี้ต้องขอบคุณมากๆโครงการเราอยู่ตรงไหนบอกอีกทีสิ
ได้ ค่ะ BTN Residence 2 ค่ะ อยู่ซอยจันทร์ทองเอี่ยม บางบัวทอง นนทบุรีค่ะพี่ดี้ต้องบอกว่าเดินทางง่ายมาก
ครับ
ติดกับรถไฟฟ้าสายสีม่วงทั้ง 2 สถานี สถานีคลองบางไผ่แล้วก็สถานีบางพลูค่ะ ที่สำคัญมีถนนใหญ่ด้วยทั้ง 2 ถนนเลยนะคะ จะเป็นถนนบางกรวยไทรน้อย แล้วก็ถนนกาญจนาภิเษกค่ะ
โอ้โห ยอดเยี่ยมขนาดนี้คุณผู้ชมครับ อย่ารอครับ
ไปเลยค่ะซื้อเลย
เดี๋ยวน้องสาวผมรอคุณอยู่ด้วย วันนี้ขอบคุณมากๆน้องสาวจ๋า
ค่ะขอบคุณค่ะพี่ดี้ค่ะ
สวัสดีจ้าไปแล้ว